สวัสดีค่ะ FC แกงผักเซียงดา ใส่ฟักทอง เห็ดออรินจิ แครอท แถมด้วยกะหล่ำปลีเล็กน้อยนะ สุกเรียบร้อยนะทุกคนนะ ปรุงรสน้ำแกงเรียบร้อย แซ่บๆ นัวๆ ด้วยน้ำปลาร้ากะปิ ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะทุกคน อร่อยชื่นใจค่ะ กับการนั่งทำมาครึ่งวันนะคะ แกงผักเซียงดา ใส่ฟักทอง เห็ดออรินจิ แครอท หรือเราจะเรียกกันว่าแกงเลียงผักเซียงดาก็ได้นะคะทุกคน มาทานกับครูดาเด้อ มื้อแลงนี่ มื้อแลง มื้อแลง แซ่บๆ เสียงเดือดปุดปุด แซ่บอีหลีเด้อ